สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม เช่นเดียวกับสร้อย Rose Quartz นะฮะ <coughs> โอเคสร้อย Rose Quartz นี่นะฮะ ตอนนี้สร้อย Rose Quartz อยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาการส่งเนี่ยไม่นานนะฮะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ โอเค แล้วก็มีคนถามว่าแล้วจะทำคอลเลกชันสีอะไรนะครับ มีคนอยากได้สีแดงเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ได้ประโยชน์เนี่ย มันควรจะต้องใช้พลังงานร่วมกันต่อยอดจากสิ่งที่เขาเรียกอะไร เป็น Rose Quartz อย่าง Amethyst เนี่ยก็ต่อยอดมาร่วมกันกับ Rose Quartz ก็คือเป็นพลังงานที่มันเสริมกัน เดี๋ยวพอผมทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรดี สร้อย อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะต่อยอดพลังงานของ Rose Quartz ไปเพิ่มเติมด้วยนะ มันจะได้เสริมกันไงนะครับผม <coughs> โอเค ก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า อ่ะ ทีนี้เราเข้ามาสู่เดือนตุลานะครับผมในสัปดาห์ที่สองเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในเดือนตุลาเนี่ยมีดาวหลายๆดาวที่ในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างเยอะนะครับผม ดาวเสาร์ที่เดินย้อนไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม ดาวพฤหัสเนี่ยจะเริ่มเดินย้อนในช่วงสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นก็ ก็จะได้แนวทางนะครับในการเขาเรียกอะไร เตรียมตัวรับมือนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นเช่นเคยแล้วกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะ เป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผม สมัครสมาชิกได้ดูคลิปก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ชาวราศีเมถุน มา ชาว สำหรับชาวราศีเมถุนนี่เราก็ ผมก็คงเรียกว่าชาวเราได้ใช่ไหม ชาวเรา ชาวราศีเมถุนนะฮะ มา ตื่นเต้นทุกครั้งนะฮะ มาไปดูพร้อมๆกัน สัปดาห์นี้คุณได้ คุณได้ The Star ว้าว โอเค very good The Star เป็นลักษณะที่ในสัปดาห์นี้ตัวคุณเองจะได้เป้าหมาย หรือจะเจอเป้าหมาย หรือเข้าใกล้เป้าหมายที่คุณ หวังเอาไว้ แพลนเอาไว้นะฮะ โอเค จะสร้างพอร์ต <laughs> จะลงทุนนะครับผม หรือว่าจะเก็งกำไร หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ผมรู้สึกว่าณจุดจุดนี้คุณเองจะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ หรือว่าผมรู้สึกว่าคุณเห็นผลตอบแทนในระยะที่คุณเองสามารถเอื้อมถึงทำได้นะครับ ชาวราศีเมถุนนะ คุณได้อะไร คุณได้ King of King of Cups อ่าโอเค ก็มีคนคอยช่วยเหลือและ support เช่นเดียวกันนะ King of Cups เป็นลักษณะที่คนคนนั้นเนี่ยเหมือนเขารู้เยอะกว่าคุณเขาเขาเป็นคนที่เหมือนช่วยเหลือคุณ หรือว่าเป็นคนที่ ในจุดที่ตัวคุณเองอาอาจจะพลาดไปหรือว่าไม่ได้มีความรู้มากมายในณจุดนั้นเนี่ยเออเป็นช่วงที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรสร้างประโยชน์หรือได้ประโยชน์จากคำแนะนำของบุคคลเหล่านั้นเออถือว่าดีนะฮะโอเคไหม อย่าง มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของเรื่องของงานหรือเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่นะหรือว่ามีเพื่อนหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งถือว่าโอเคใช้ได้ มีคนมาแนะนำว่าอ๋อ ไม่ทำอย่างนี้ล่ะ ไปทำอย่างนี้สิอะไรแบบนี้จะจะเข้าใกล้จุดที่ประสบความสำเร็จนะฮะคุณได้อะไรคุณได้ Seven of Swords นะฮะเตือนชาวเราด้วยกันนะฮะสำหรับชาวราศีเมถุน คุณได้ Seven of Swords ในสถานการณ์นี้คือความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ผมรู้สึกว่าจงอย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าคุณได้ Seven of Swords เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณเองอาจจะมองข้าม คุณคิดว่าเฮ้ยได้แน่ๆ ชัวร์ปึ๊กๆนะในสถานการณ์นี้แล้วอาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไร accident อาจจะมีอะไรกระทันหัน หรืออาจจะมีอะไรที่หักมุมทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแทนที่จะคว้าโอกาสหรือคว้าความสำเร็จนั้นได้ง่ายๆเนี่ยอ่า แล้วคือคุณเองอาจจะพลาดเพราะว่าประมาทนั่นเองนะฮะอืม โอเค เรามาต่อกันในส่วนของโหราศาสตร์นะ คราวนี้ในส่วนของโหราศาสตร์เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะไม่พูดไม่ได้สำหรับดาวพฤหัสครับผม ในส่วนของดาวพฤหัสเนี่ยจะเดินย้อนในวันที่ เก้า ตุลานะครับ ตามเวลาไมอามี่นะ ที่ไทยก็อาจจะเป็นวันที่ สิบ นะครับ คราวนี้ เวลาดาวพฤหัสนะฮะ ดาวพฤหัสเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการขยายนะครับ หรือว่า พลังงานเดินหน้าความก้าวหน้า ความมั่งคั่ง โชคลาภความรุ่งเรืองนะฮะ คราวนี้ถ้ามันเปลี่ยนจากเดินหน้าไปเป็นเดินย้อนเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรครับผม มันมีสองประเด็นหลักๆที่ผมจะใช้ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก อันที่หนึ่งเลยเนี่ยยังคง ประเด็นที่หนึ่งนะ ดาวพฤหัสเดินย้อนเนี่ยจะหมายถึง การขยาย แต่ว่าเป็นการขยายที่เกิดขึ้นจากภายในของตัวตนของบุคคลนั้นๆ เช่นตัวคุณเอง อย่างเช่น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้ในการที่ใครจะเริ่มพิจารณาเรื่องของการฝึกตัวตน ฝึกจิตนะฮะ หรือว่า ปรับปรุงบุคลิกภาพนะฮะ หรือว่าไปเรียนนะฮะ เพิ่มเติมเรื่องของความรู้เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า คือพอดาวเดินถอยหลังเนี่ย บางคนอาจจะแค่ตีความว่าเป็นพลังงานที่หดหรือมีอุปสรรคหรือเป็นช่วงในลักษณะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะที่เราสามารถจะขยายได้นะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ถอยหลังหรือย้อนหลังหรือว่าหดตัวลงเพราะว่าเป็นความหมายที่ตรงข้ามกับดาวพฤหัสดาวพฤหัสในโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยหมายถึงการขยายหมายถึงความก้าวหน้าหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแต่ไม่ได้หมายความว่าพอมันเดินย้อนแล้วมันจะกลายเป็นความไม่รุ่งเรืองความไม่ก้าวหน้าไม่ใช่นะแต่มันเป็นเวลาที่คุณเองควรที่จะแทนที่จะมุ่ง เน้นในส่วนของคอนเซปต์ไอเดียหรือความคิดที่จะขยายออกไป สู่สังคมภายนอกสู่บุคคลแวดล้อมของตัวคุณเนี่ย มันหมายถึง มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการฝึกจิตพัฒนาตัวตนพัฒนาบุคลิก ไปเรียนความรู้เพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าดาวพฤหัสเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรู้ปรัชญานะครับผมอัศวกูรูนั่นเองก็คือ ความเป็นครูความเป็นผู้รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดาวถอยหลังเนี่ยแน่นอนเราอาจจะเจอเรื่องของอุปสรรคในการเดินหน้าทำอะไรเดินหน้าต่อเนี่ยอาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะ ยากกว่าปกติก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เอาโอเคถ้าอย่างนั้นเรากลับมาตั้งหลักเรากลับมาพัฒนาตัวตนของเรา น่าจะดีกว่าคราวนี้เนี่ยดาวพฤหัสนะครับสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะย้ำอีกครั้งว่าผมใช้โหราศาสตร์ตอนตกนะครับผมเพราะว่ารากเหง้าของโหราศาสตร์เนี่ยถ้าใคร ในสายของปอเลี่ยมเพชรรัตน์เนี่ยนะฮะ ก็จะในโหราศาสตร์ไทยนะปอเลี่ยมเพชรรัตน์เนี่ยก็จะใช้โหราศาสตร์มาจากอาจารย์ปอเล่มเพชรรัตน์ซึ่งมาจากโหนหนูเลี่ยมเพชรรัตน์ซึ่งโหนหนูจริงๆแล้วเนี่ย ในชีวประวัติของท่านเนี่ยได้ลี้ภัยไปอยู่สิงคโปร์แล้ว ท่านใช้ความรู้ของตัวท่านเองในการแปลตำราของอลันเลโอซึ่งอลันเลโอเนี่ยถือว่าเป็นบิดาของ โหราศาสตร์สมัยใหม่เพราะฉะนั้นอลันเลโอเนี่ยได้ ให้องค์ความรู้ไว้เพราะฉะนั้นผมเลยใช้โหราศาสตร์ตอนตกนะฮะจะเห็นได้ว่าแขนงหนึ่งของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมาจากโหราศาสตร์ตะวันตกนะโหราศาสตร์ไทยจะบวกความเชื่อบวกขนบธรรมเนียมประเพณีในแบบไทยๆเข้าไปแต่ว่า รากเหง้าของความรู้จริงๆเนี่ยมาจาก ตำราของอาจารย์อลันเลโอซึ่ง เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกคราวนี้ โอเค ในดาวพฤหัสนะครับผมสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะอยู่ในธาตุลมเดี๋ยวเรามานั่งดูว่าเมื่อดาวพฤหัสเดินย้อนนะครับผมในธาตุลมเนี่ยมันหมายถึงอะไรแน่นอนครับ ในส่วนของ ราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีแห่งธาตุลมธาตุลมหมายถึงเรื่องของความคิด หมายถึง ความรู้นะเพราะฉะนั้นผมถึงได้แนะนำว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองควรจะ ตีโจทย์ปัญหาด้วยความรู้นะครับผมอาจจะเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกเนี่ย เป็นเรื่องรองแล้วเอาหลักการและเหตุผลนะฮะเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นจะสามารถให้คุณเองเนี่ยเขาเรียกอะไรฝ่าฟันในสัปดาห์นี้ไปได้ในส่วนของดาวพฤหัสนะฮะสำหรับใครที่ กำลังตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยสมมุติว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณเองอาจจะต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่า ฉันจะไปสู้คู่ของฉันเนี่ยฉันมีอะไรไป เขาเรียกอะไร offer ให้เขานะถ้ายังมีไม่พอนะให้ตัวคุณเองเข้ามาเขาเรียกอะไรพัฒนาปรับปรุงหรือทำตัวหรือเพิ่มเติมตัวเองให้เพิ่มพูนให้ดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ช่วงเวลาผมเข้าใจว่ามันจะเดินย้อนนะฮะในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า retrograde เนี่ย Jupiter retrograde เนี่ยไปจนถึงเดือนพฤศจิกา November เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณเองฝึกจิตได้เลยตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเนี่ยช่วงประมาณสัก สองเดือนเนี้ยจะทำให้ตัวคุณเองพร้อมที่จะเมื่อมีโอกาสในการเดินหน้าต่อเมื่อดาวพฤหัสจูปิเตอร์เนี่ยเดินหน้าต่อเดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่า โอกาสเนี่ยจุดที่พีคที่สุดนะเดินย้อนผมรู้สึกว่ามันเดินย้อนมาถึงที่สิบองศาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะเขาเรียกอะไรทบทวนนะฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นใครมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ทบทวนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครมีปัญหาเรื่องของการงานเนี่ยให้ทบทวนว่าเฮ้ยฉันอยากได้ฉันสมัครงานนั้นไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าเขาไม่ตอบรับมาเลยเนี่ย จริงๆแล้วผมมองว่าให้คุณเองอาจจะต้องไปดูว่าเอ๊ะ เราอ่ะให้เขาเราพัฒนาตัวเราเองจุดไหนได้บ้างเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างจากตัวเราเนี่ยในขณะที่คนอื่นๆเขาอาจจะมีความรู้พอๆกับคุณแล้วอะไรคือจุดขายอะไรคือสิ่งที่คุณเองจะเอาไป เขาเรียกอะไรดีไปเป็นจุดเด่นของตัวคุณนะฮะในในเรื่องของการงานในเรื่องของการลงทุนนี้ไม่พูดไม่ได้เลยในสภาวะที่ Jupiter retrograde เนี่ยนะฮะใครอ่ะใครลงทุนเป็นนักลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งผลีผลามเอ่ออย่าเพิ่งตัดสินใจนะโอ้โหหมอมาแน่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกองทุนวายุภักษ์มาแล้วผมก็รออยู่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรดี ดาวพฤหัสเดินย้อนเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณคิดว่ามันถูกมันมีถูกกว่านั้น เออ ถ้ามันถูกเนี่ยมันจะมีถูกกว่านั้น <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นการขยายแต่มันเดินย้อนแปลว่ามันเหมือนกับมันจะ ผมรู้สึกว่าแนวโน้มของของราคาหรืออะไรเนี่ยจะยังมีโอกาสให้ตัวคุณเองอ่ะ เขาเรียกว่าถูกแล้วถูกอีก ถูกแล้วถูกอีก roll back <laughs> roll back นะฮะ roll back roll back คือ ผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะปึ้มลงทุนไปไม้เดียวนะฮะ ใครเล่นหุ้นจะเข้าใจคำว่าไม้ไม้ใช่ไหมแบ่งออกเป็นไม้ย่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บไปนะ เรา ดี ซี เอ ไปนะฮะ <laughs> เรา ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับผม ในจุดไหนเนี่ย ผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาเนี้ยช่วงตั้งแต่ ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาราศีเมถุนกวาดจนไปถึงประมาณที่ สิบ สิบ องศาหรือ สิบเอ็ด องศาราศีเมถุนเนี่ยที่ดาวพฤหัสเด่นย้อนเนี่ย มันมีโอกาสให้คุณเองช้อปปิ้งไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าคนเองคุณเองจะจะเข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีกองทุนมานะเออผมรู้สึกว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยคือมันยังมีโอกาสให้คุณเองค่อยๆเก็บไปนะฮะถ้าผมรู้สึกว่าคุณเอง timing หรือว่าคุณเองเหมือนกับวัดใจว่าเออช่วงนี้ได้ดีที่สุดแน่ๆ ตามสถิติแล้วนะฮะของ Vanguard นะฮะ Vanguard คือใคร Bogle Vanguard เนี่ยเป็นเจ้าพ่อที่ตั้งกองทุนในตลาด ตลาดหลักทรัพย์นะตลาดหุ้นของอเมริกานะครับ จอห์นโบโกนะฮะที่ตั้ง กองทุน Vanguard เนี่ย เขา ทำผลวิจัยว่าการที่คุณเอง timing หรือรอจุดที่ถูกที่สุดเนี่ยคุณจะพลาดโอกาสนะครับผมคนที่ลงทุนแล้วประสบความสำเร็จคือการคุณอยู่ในตลาดนานที่สุดนะครับไม่ว่า bad day good day bad day ฉันลงทุน good day bad day ฉันลงทุนใครที่ซื้อขายบ่อยเข้าออกเข้าออกเนี่ยมักจะคือถ้าได้ตรงจังหวะคุณก็จะได้ผลกำไรแต่จะไม่เท่ากับคนที่อยู่ในตลาดตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับเออนี่คือเขาทำวิจัยนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปจนถึงปี สองพัน สองพันยี่สิบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในในดัชนีของตลาดของอเมริกาเนี่ย ก็จะตอบแทนคนที่อยู่ใน ผลตอบแทนเนี่ยคนที่อยู่ในตลาดนานที่สุดจะเป็นคนที่ได้ ผลตอบแทนมากที่สุดนะครับต่อให้คน เขามีคนที่ timing market ก็คือเข้าไปซื้อณจุดที่มันพีคมากที่สุดเนี่ยคือซื้อต่ำสุดขายสูงสุดเนี่ย ก็ยังสู้คนที่อยู่มาตั้งแต่แรกไม่ได้นะครับเออแปลกดีถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าให้คุณเองในช่วงเวลาในสัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มต้นที่จะทำ ใครเป็นนักลงทุนก็เอ่อ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะอ่ะโอเคคราวนี้ ไม่คงจะแตะไม่ได้นะฮะในส่วนของดาวเอ่อ ดาวเสาร์อ่าเพราะว่าเรามีการขยายแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องมีการมีอุปสรรคนะมีเอ่อเขาเรียกอะไรดีมีอุปสรรคมีเรื่องของข้อจำกัดเดี๋ยวเราไปดูข้อจำกัดกันนิดนึงนะฮะ ดาวเสาร์ในสัปดาห์นี้อยู่ที่ไหนดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนนะครับผมอ่าดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนเนี่ยผมรู้สึกว่าคงจะเอ่อพูดมากันหลายสัปดาห์แล้วแล้วผมจะไม่พูดอีกก็คือเรื่องของน้ำท่วมเนาะเออน้ำท่วมนี่ท่วมกันทุกที่นะไม่ว่าจะที่อเมริกาที่ไหนไหนก็แล้วแต่รอบนี้เนี่ยที่ที่ผมอยู่เนี่ยเอ่อไมอามี่เนี่ยไม่โดนเอ่อเขาเรียกอะไรไม่โดนผลกระทบมากเท่าไหร่นะฮะ เอ่อเขาเรียกว่าเฮอริเคนเฮลีนนะฮะเอ่อไปลงในเมืองเมืองอื่นที่มี เอฟ ซี อยู่เหมือนกันก็คือเมืองแทมปาซึ่งเมืองแทมปาเนี่ยจะอยู่กับฝั่งคนละฝั่งกับไมอามี่นะเพราะฉะนั้นแทมปาโดนตรงนั้นทาฮาลาซีซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรเมืองหลวงของ รัฐฟลอริดาเนี่ยก็โดนนะฮะแล้วก็ขึ้นไปจอร์เจียขึ้นไปเซาท์แคโรไลนานอร์ทแคโรไลนาตรงนั้นนะครับผม <laughs> เป็น Category โฟร์นะ Cat โฟร์เลยนะอืม ความเร็วลมเนี่ยสูงมากๆนะครับผมสิ่งที่น่ากลัวเวลาน้ำท่วมหรืออุทกภัยที่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มันมีลมแรงนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยมันแรงเท่ากับอันนี้เปล่าแต่อันเนี้ยลมมันแรงจริงๆคือถ้าไปยืนอยู่เนี่ยตัวคุณเองอาจจะแบบเอียงได้อะถ้าเกิดคุณไม่ไม่หาอะไรเกาะไว้ไม่หาอะไรยึดไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือบ้านเมืองมันจะแบบกิ่งไม้มันจะหักหรือว่ามันจะมีเศษ debris มีเศษกิ่งไม้เศษฝุ่นเศษขยะเศษอะไรก็แล้วแต่ที่มันพังเนี่ย ปลิวเข้ามาฮะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเออก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรดีจะแตกต่างผมรู้สึกว่ามันแตกต่างที่ไทยเนี่ยมันเป็นน้ำท่วมแบบน้ำท่วมเลยคือน้ำมวลน้ำมาเป็นเพียวๆนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงจะหาวิธีป้องกันตรงนั้นไปนะครับโอเค อ่ะคราวนี้ดาวเสาร์อ่ะ อยู่ในราศีมีนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรอ่าราศีมีนเนี่ยเป็นลักษณะที่คุณถ้าถ้าผมตีความใน ในบริบทของความรักความสัมพันธ์ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะแล้วก็ อยู่ในสภาวะที่ retrograde เหมือนกันก็คือเดินย้อนเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่ เราอยากจะพูดคุย เราอยากจะสื่อสารแต่ว่าอาจจะทำให้คู่ของเรา partner ของเราเข้าใจผิดไม่เข้าใจเรา เอ่อ เขาเรียกอะไรดี เกิดการ Lost in translation ก็คือตีความหมายผิดเข้าใจกันผิดพูดกันผิดประเด็นนะฮะหรือว่า อันนี้ซ้ำร้ายก็คือไม่พูดในส่วนที่อยากจะพูด กลายเป็นว่าเหมือนกับเราตั้งใจว่าอยากจะพูดอันเนี้ยแต่เสร็จแล้วพอเขาโต้ตอบมาหรือเขาพูดอะไรกลับมา กลายเป็นว่าเราเสียประเด็นแล้วเราก็ไปพูดเรื่องอื่นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเราอยู่ในราศีมีนจะเป็นลักษณะที่มีคนเป่าหูเรานะราศีมีนเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงคนรอบๆตัวคนรอบๆข้างแล้ว คนรอบๆข้างอยู่ในสภาวะที่มีข้อจำกัดมี เขาเรียกอุปสรรคทำให้การสื่อสารหรือความเชื่อใจหรือเหตุที่เกิดเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยเกิดจากบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณได้หรือความขัดแย้งอาจจะทำให้ ขยายวงคนที่อยู่ใน รอบๆตัวคุณเพื่อน เพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องคนที่ใกล้ชิดกับตัวคุณนะครับผม อันที่สอง ในเรื่องของการงานหมายถึงอะไรอ่าคราวนี้ ผมรู้สึกว่าดาวเสาร์เนี่ย จริงๆสำหรับในส่วนของการงานผมมองว่ามันเป็นโอกาสฮะ เพราะว่า เวลาเราเจออะไรยากๆอย่างดาวเสาร์เนี่ย มันจะทำให้เราเขาเรียกว่าพยายามหาวิธีแก้ไข พยายามหาระบบเข้ามา ผมรู้สึกว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวคุณเองจะเอาระบบเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ปกติชอบ improvise มวยวัดนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนักนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในราศีเมษทั้งหลายนะครับ คนที่อยู่ในราศีธนูทั้งหลายเนี่ยไอการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะไม่ work แล้วนะครับผมพยายามที่จะ วางแผนหมอคะแล้วทำไมลำเอียงทำไมไม่เป็นราศีสิงห์ล่ะราศีสิงห์เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นธาตุไฟก็จริงแต่ว่าเขาเป็นธาตุไฟแบบ แบบมีการวางแผนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์มักจะเขาเรียกอะไรดีมักจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ต้องมีการวางแผนนะครับผมเพียงแต่ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย มันอาจจะทำการวางแผนตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามา มาเป็น ตัวขัดขวางนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานผมรู้สึกว่า เราต้องหากลยุทธ์เราต้องวางแผนนะถึงจะเอาชนะได้นะครับผมซึ่งหน้านี้อาจจะไม่ไหว ในส่วนเรื่องของ การเงินล่ะดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนี่ผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่ ให้ ดูในส่วนของรายได้ที่เป็นรายได้ประจำรายได้ที่เป็นรายได้ที่มี เข้ามาสม่ำเสมอจริงๆแล้วผมมองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกอะไรดีได้รางวัลที่ปกติไม่ค่อยได้เข้ามานะครับผมเออถ้าถามว่าเป็นลาภลอยได้ไหม ผมรู้สึกว่าเป็นลาภลอยได้แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนกับถ้าได้อันนี้แล้วเนี่ยแล้วคุณเองจะต้องเสียบางอย่างไปอืมเวลาดาวเสาร์มันให้คุณเนี่ยปกติแล้วดาวเสาร์ผมจะเปรียบเสมือน เอ่อฝ่ายปกครองไหมเวลาคุณเรียนใน มัธยมปะ เอ่อหรือจะมีใคร Dean of Students ก็ตามนะ Dean of Students เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆฝ่ายปกครองอ่ะเออถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็คงจะเป็น ครู ครูฝ่ายปกครองที่จะมีบุคลิกที่แบบถือไม้เรียวหรือว่า อะไรเนี่ยเอาเสื้อใส่กางเกงเอาเสื้อใส่กางเกงอะไรแบบนั้น <laughs> เอออะไรอย่างนั้นที่เฮี้ยบๆนะ Dean Dean of Students เป็นลักษณะนั้นคือพยายามคอยดูเรื่องของพฤติกรรมหรือว่าคอยดูเรื่องของ behavioral ของของ นักเรียนนะคราวนี้ ในส่วนของ ในส่วนของการเงินเนี่ยเป็นลักษณะที่ผมคิดว่า ในส่วนของรายได้ที่เป็นรายได้ประจำเนี่ยเป็นจุดที่คุณเองต้องโฟกัสเป็นจุดที่จะพาตัวคุณเองไปรอดในสัปดาห์นี้นะเออหรือถ้าได้ลาภลอยเนี่ยจะเป็นลาภลอยที่แบบ เออผมคิดว่าจะใช้คำพูดว่ากึ่งดีไหมกึ่งทุกขลาภก็คือเหมือนกับได้สิ่งนี้อาจจะเสียสิ่งนั้นหรืออาจจะต้องยื่นหมูยื่นแมวอ่าไม่จำเป็นจะต้องแย่ต่อเสมอไปนะก็อาจจะเป็นลักษณะที่มีการยื่นหมูยื่นแมวนะฮะเออเขาเรียกอะไรดีช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะสลับหุ้นไหม <laughs> สำหรับนักลงทุนนะฮะแน่นอนครับผมผมเป็นนักลงทุนด้วยนะไม่ใช่เป็นแค่ นักโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่ตัวคุณเอง swap เอ่อ swap หุ้นเออเป็นช่วงเวลาที่ swap หุ้นหุ้นไหนที่มันขึ้นเยอะแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ยให้ swap ออกแล้วก็ เฟดไปส่วนที่เป็นตัวที่ลงมาเยอะแล้วมีข้อจำกัดแล้วข่าวดูไม่ดีนะฮะ ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เชียร์หุ้นตัวไหนนะครับผมอ่าแต่ว่าผมอ่ะมีพอร์ตแล้วผมก็แชร์สำหรับสมาชิกก็จะเข้ามาดูได้นะครับโอเค อ่ะ โอเค ก็จะเป็นสองดาวที่ผมจะมาฝากไว้ในในสัปดาห์นี้ซึ่งเขาเรียกว่า สำหรับดาวแรกเลยเนี่ยก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากเพราะมันเริ่มที่จะ kick off ในขณะที่ ผลกระทบจากดาวที่สองที่ผมพูดไปก็คือดาวเสาร์เนี่ยจะไม่ค่อยคือมันมีอยู่แต่มันจะไม่ค่อยแตกต่างเพราะว่ามันเดินย้อนมาได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับดาวเสาร์นะฮะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อคุณจะรู้สึกได้ว่า มันมีอะไรอยู่ในอากาศ there's something in the air that you feel like that's not there yet but it's almost there but it's not there yet เป็นลักษณะที่เหมือนกับเกือบและเกือบจะได้แล้วฉันเกือบจะได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะรู้สึก อึดอัดนิดนึงนะฮะแต่ว่าให้อดทนนะครับผมเพราะว่าโอกาสจะเปิด สำหรับคนที่ ค้นขวายและสร้างมันเสมอนะฮะโอเค และนั่นก็คือพลังงานของโหราศาสตร์ที่ผมมาฝากในสัปดาห์นี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าคนซับ subscribe นะฮะติดตามเนี่ย สองแสน ผมจะเพิ่มคอนเทนต์นะฮะ ใหม่ๆเข้ามานะครับผมจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวคอยดูต่อนะฮะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกันนะฮะแล้วก็พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ